แนวทางการตกปลาเก๋าเบื้องต้น ปลาเก๋าเป็นปลาทะเลชนิดหนึ่งจัดอยู่ในวงปลาเก๋าหรือวงปลากะรัง เป็นปลากินเนื้อเป็นอาหาร เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา และสัตว์น้ำชนิดอื่นที่เข้าปากมันได้ มีรูปร่างโดยรวมคือ ลำตัวยาวป้อม แบนข้างเล็กน้อย เกล็ดเล็ก สีตามตัวและครีบ เป็นดอก ดวง แต้มหรือบั้ง ฉูดฉาดหรือคล้ำทึบ แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับชนิดและขนาด ครีบเป็นก้านครีบแข็ง ปากกว้าง มีฟันเล็กบนขากรรไกร มีฟันเขี้ยวด้านหน้า แต่ละชนิดมีขนาดแตกต่างกันมาก ตั้งแต่มีความยาวเพียงไม่กี่เซนติเมตร ไปจนถึง 2 หรือ 3 เมตร หนักได้ถึง 400 กิโลกรัม นั่นก็คือเจ้าปลาหมอทะเล ซึ่งเป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุดที่พบในวงนี้ ถึงปลาเก๋านั้นจะมีด้วยกันหลากหลายชนิด แต่ด้วยรูปทรงที่คล้ายกัน จึงถูกเรียกเหมารวมว่าปลาเก๋าหมด เช่น ปลาเก๋าดอกหางตัด ปลาเก๋าแดง ปลาเก๋าจุดน้ำตาล หรืออาจเรียกว่าปลากะรังปากแม่น้ำ บางพื้นที่ก็เรียกว่าปลาตุ๊กแก ปลาเก๋าหางซ้อน
ปลาเก๋าหกบั้ง
เป็นต้น ปลาเก๋านั้นถือว่าเป็นปลาที่นักตกปลาทะเลต้องพบเจอกันแทบทุกคน เพราะเป็นปลาที่อาศัยอยู่ทั่วไป ตามชายฝั่งทะเลที่มีโขดหิน ตามตอม่อสะพาน เสาสะพานปลา รอบๆเกาะ หรือแม้แต่ออกเรือไปก็ยังพบเจอได้ รวมไปถึงเนื้อของเหล่าปลาเก๋านั้นยังมีรสชาติที่ดีมาก บางชนิดจึงมีราคาที่สูงลิ่ว การตกปลาเก๋านั้นสามารถตกได้ทั้งเหยื่อเป็น เหยื่อตาย และเหยื่อปลอมต่างๆ โดยมีแนวทางเบื้องต้นดังนี้ อุปกรณ์ อุปกรณ์ในการตกปลาเก๋านั้นขึ้นอยู่กับรูปแบบ สไตล์ หรือความชื่นชอบของผู้ตกเอง เช่น การตกด้วยอุปกรณ์ชุดเล็กๆ อย่างงานอาจิ้ง หรืออัลตราไลท์ ซึ่งจะใช้คันยาว 5-6 ฟุต 6 โดยเวทคันนั้นอยู่ราว 1-3 ปอนด์ ไปจนถึง 4-10 ปอนด์ รอกเบอร์ 1,000 ถึง 2,000 การตกรูปแบบนี้มักจะเป็นการตกด้วยเหยื่อขนาดเล็ก เช่น พวกหัวจิกปลายาง หนอนยาง ไมโครจิก ไมโครสปูล ปลั๊กขนาดเล็ก ซึ่งก็จะเหมาะสมกับปลาเก๋าไซส์เล็กไม่ใหญ่เกินไป หากจะเล่นเหยื่อสดหรือเหยื่อปลอมที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะใช้คัน 6-7 ฟุต เวท 62 87 ไปจนถึงสายงัดอัดเก๋าจากรู 10-20 ปอนด์ รอกเบอร์ 2,500 ถึง 3,000 เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เมื่อเล่นๆไปไม่ชอบ จะขยับรอกใหญ่ขึ้น คันยาวกว่านี้ก็ได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ทำเลหรือหมายปลาเก๋า แหล่งอาศัยหรือหากินของปลาเก๋านั้น มักจะเป็นตามโขดหิน ซอกหิน แนวปะการังแท้และเทียม เสาตอม่อ เสาสะพาน แนวหินกันคลื่น โดยเฉพาะแหล่งหมายที่เป็นแนวโขดหิน หรือปะการังนั้น มักจะมีปลาเก๋าจับจองกันเป็นกลุ่ม นักตกปลาจึงมักตกได้หรือพบเจออยู่เสมอ และเนื่องด้วยหมายที่เป็นเช่นนี้ มันจึงเป็นเกราะคุ้มกันอย่างดี คอยบาดสายเอ็น หรือพาเหยื่อปลอม พาตาเบ็ด และตะกั่วมาติดซอกหิน ทำให้สายขาดอยู่บ่อยครั้ง อดได้ตัวกันไป เหยื่อตกปลาเก๋า เหยื่อตกปลาเก๋านั้นสามารถเลือกใช้ได้ทั้งเหยื่อเป็นหรือเหยื่อตาย เช่น กุ้ง หมึก ปลาแล่ เนื้อหอย เหยื่อเป็นเช่น กุ้ง ปู ปลาขนาดเล็ก เหยื่อปลอม พวกปลั๊ก ไมโครจิก ไมโครสปูล หนอนยาง ปลายาง เป็นต้น การตกปลาเก๋าด้วยเหยื่อเป็น เหยื่อเป็นที่ใช้นั้น โดยส่วนมากจะเป็นกุ้งเป็น ซึ่งมักนิยมตกโดยการหย่อนลงไปตามตอม่อ หรือตามเสาสะพาน โป๊ะท่าเทียบเรือ หรือนั่งเรือหย่อนตามโขดหิน ตามแนวปะการัง โดยชุดอุปกรณ์ที่ใช้นั้นต้องไม่อ่อนมากไป เอาปานกลางไปถึงแข็ง เพราะเมื่อปลากินจะลากเข้าโขดหิน เสา หรืออุปสรรคต่างๆใต้น้ำ สายน่าจะใช้เอ็นโมโนธรรมดา หรือฟลูออโรคาร์บอน ไปจนถึง shock lead ก็ได้ แรงดึงที่ใช้ก็อยู่ที่ 20-30 ปอนด์ ยาวประมาณ 1-2 ฟุต ตาเบ็ดเลือกคมๆ เพราะจะได้เกี่ยวเหยื่อเป็นไม่ช้ำ ขนาดจะอยู่ประมาณเบอร์ 10-13 หรือเลือกให้เหมาะสมกับขนาดเหยื่อเป็นของเรานะครับ ส่วนตะกั่วนั้น ขนาดตามความแรงของน้ำให้สามารถถ่วงกุ้งได้ ไม่แกว่งไปมาตามความแรงของน้ำ ตะกั่วเล็กก็จะทำให้ปลาไม่ค่อยระแวง แนวทางการตกก็มักจะหย่อนลงไปตามแนวเสา หรือแหล่งหมายที่คาดว่าปลาเก๋าซุ่มซ่อนรอเหยื่ออยู่ ยกขึ้นยกลงเบาๆ สร้าง action หรือกระตุ้นให้กุ้งออกอาการยั่วยวน เรียกร้องให้ปลาเก๋าสนใจ หากจะหย่อนทิ้ง หรือตีทิ้งไว้หน้าดิน นักตกปลาควรอยู่ใกล้ๆคัน เปิดเบรกเล็กน้อย หรือติดกระดิ่งปลายคัน เพื่อให้สัญญาณเตือนเวลาปลากิน ก็จะทำให้นักตกปลาตื่นตัว วัดปลาได้ทันท่วงที ก่อนที่ปลาจะพาสายพันเสาหรือเข้าซอกหิน การตกปลาเก๋าหน้าดินด้วยเหยื่อตาย การตกแบบนี้นั้น นิยมตกหน้าดินตามชายฝั่ง ชายหาดที่มีโขดหิน สะพาน สะพานปลาที่มีแหล่งโขดหินปะการัง หรือที่หลบซ่อนอาศัยหากินของปลาเก๋า การเลือกใช้อุปกรณ์นั้นก็ดูจากทำเลแหล่งหมาย ระยะในการตีเหยื่อ ระยะไม่ไกลมากก็ใช้คัน 6-7 ฟุต แต่ถ้าไกลขึ้นไปเกินระยะคันตีถึง ก็ต้องเพิ่มขนาดความยาวคันขึ้นไป เพื่อช่วยในการส่งเหยื่อ อีกทั้งขนาดสายก็ต้องให้สัมพันธ์ในการตีส่งระยะ สายเล็กช่วยในการตีไกล สายขนาดใหญ่ก็จะทำให้ระยะลดลง โดยสายที่ใช้ก็อยู่ที่ 10-20 ปอนด์ สายหน้าจะใช้สายเอ็นโมโน สายฟลูออโรคาร์บอน หรือสาย shock leader ก็ตามแต่ชอบ แรงดึงประมาณ 15-30 ปอนด์ หากอยากให้ขาดแค่สายหน้า ตะกั่วยังอยู่ ก็เลือกขนาดปอนด์น้อย น้อยกว่าสาย main ก็ยิ่งดี เวลาดึงก็จะขาดแค่สายหน้า แต่ถ้าอยากงัดอัดปลาจากซอกหิน ก็เลือกขนาดใหญ่กว่าสาย main ไป ก็จะอัดได้เต็มที่จนสาย main รับไม่ไหว ก็แล้วแต่รสนิยมความชื่นชอบของแต่ละบุคคล โดยสายหน้านั้นไม่ต้องยาวมาก เพราะเดี๋ยวปลาจะลากเข้าอุปสรรคโขดหิน หรือแนวปะการังต่างๆ ให้ยาวไม่เกินฟุต เมื่อปลาเข้ากินเหยื่อก็จะส่งสัมผัสมาหานักตกปลาได้เร็ว ซึ่งเมื่อปลากินก็ต้องรีบวัด และอัดให้พ้นรัศมีของกองหิน แนวปะการัง ที่หลบซ่อนของมันให้เร็วที่สุด จึงจะมีโอกาสได้ตัวมัน เหยื่อที่นิยมใช้ก็เช่น กุ้ง หมึกแร่ ปลาแร่ แม้กระทั่งหอยทุบเอาแต่เนื้อ ปลาเก๋าก็ชอบ ในการตกด้วยเหยื่อตาย นอกจากจะตีออกไปไกลจากฝั่งแล้ว ถ้าหากเป็นหมายโขดหินเยอะๆ เช่นแนวหินกันคลื่น ก็สามารถเดินหย่อนตกตามซอกหินได้เลยเช่นกัน การตกปลาเก๋าด้วยเหยื่อปลอม การตกรูปแบบนี้นั้น ก็เป็นที่นิยมของนักตีเหยื่อปลอมโขดหิน สายปั่นสายเคาะสร้าง action เหยื่อปลอมต่างๆ ซึ่งก็มีตั้งแต่ชุดขนาดเล็กๆ อย่างงานอาจิ้ง หรืออาจิที่ตกปลาสีขนสีกุลนำมาเล่นปลาเก๋าไซส์เล็กได้อย่างสนุกเร้าใจ แต่หากต้องการปลาขนาดใหญ่ขึ้น ก็เพิ่มขนาดชุดอุปกรณ์ขึ้นมาเป็น UL หรือ L ตามลำดับ ซึ่งอย่างที่กล่าวไปว่าปลาเก๋านั้นมักอาศัยอยู่ตามซอกหลืบหิน เมื่อเวลามันกินก็จะลากเหยื่อเข้าไปในอุปสรรคเหล่านั้น คันที่แข็งจึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการอัดงัดเหยื่อปลาเก๋าออกจากรู และสายหน้าก็ต้องรับยื้อเย่อถูไถกับหินก็เลือกใช้สายหน้าที่รับแรงเสียดสีได้ดี รวมไปถึงสายเมนจากรอก ซึ่งนักตกปลาสายนี้มักนิยมใช้สาย PE กัน โดยขนาดสายเบอร์ 1.5 ไปถึง 2 ก็กำลังดี สายหน้าจะเป็น shock lead หรือฟลูออโรคาร์บอน 20-30 ปอนด์ ยาวประมาณ 1 วา เบ็ดเกี่ยวหนอนยางปลายาง 1-2 โอ ซึ่งโดยมากการใช้เหยื่อปลายางหนอนยางจะนิยมรูปแบบ Texas rig โดยแนวทางการตกก็คล้ายการตีปลาช่อน ส่วนมากจะตีเหยื่อไปตามแนวหิน ค่อยๆหมุนเก็บสายพร้อมกับการยกคันขึ้นลงเรื่อยๆ เมื่อปลากินนั้นสัมผัสที่ได้ก็อาจจะคล้ายเหยื่อสะดุดหิน ซึ่งเมื่อตกไปบ่อยๆ ก็จะค่อยๆแยกอาการปลากัดกับชนหินออก ซึ่งเมื่อปลากินปลากัดก็ต้องรีบวัดและอัดออกจากแนวหินให้เร็วที่สุด เพราะหากมันสามารถดึงเข้าบ้านมันได้ ก็จะยากในการดึงงัดมันออกมา หากสายหน้าเหนียวไม่เกี่ยวเกาะกับอุปสรรคเยอะ ก็อาจนำพาเจ้าปลาเก๋าออกมาได้ แต่ถ้าสายพันติดซอกหิน สายหน้าทนแรงเสียดสีไม่ไหว ก็อาจจะขาดสะบั้นพ่ายแพ้แก่มันไป ส่วนการใช้เหยื่อปลั๊กดำลึกดำตื้น และ micro spoon micro jig นั้น ก็สามารถตกปลาเก๋าได้ แต่ก็มีโอกาสติดหิน เสียเหยื่อได้มากกว่าพวกเหยื่อยาง ที่สามารถเก็บคมเบ็ดได้ ซึ่งการตกเหยื่อปลั๊กนั้น ก็ทำได้ตามปกติ คือ ตีไป แล้วกรอให้จมสู่ระดับของมัน กรอไปเรื่อยๆตามแนวหิน ส่วนเหยื่อ micro jig micro spoon นั้น ก็จะตีออกไปยังเป้าหมาย รอเหยื่อจมถึงพื้น แล้วก็กรอเก็บสายขึ้นมา สลับกับการใช้ปลายคันกระตุกสร้าง action ช้าเร็วสลับกันไป ในการตกด้วยเหยื่อปลอมเหล่านี้นั้น นิยมเหยื่อที่มีสีสันสว่างสดใส เช่น ขาว เขียว เหลือง ส้ม แดง เป็นต้น โดยขนาดเหยื่อก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับอุปกรณ์และหมายนั้นๆด้วย ก็ดูรายละเอียดจากคัน ว่าใช้ขนาดเหยื่อที่เหมาะสมน้ำหนักเท่าไหร่เป็นต้น ซึ่งการตกปลาเก๋านั้น ยังรวมไปถึงการออกเรือ jigging เก๋าใหญ่ หมอทะเลด้วยนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนเลือกใช้ให้ตรงงาน จะได้สนุกในการตกครับ แนวทางการตกปลาเก๋าหรือปลากะรังในเบื้องต้น ก็จะมีอยู่โดยสังเขปประมาณนี้ ที่ได้รวบรวมหยิบยกเอามาฝากมือใหม่กัน สามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม จากช่อง YouTube ของน้าๆนักตกปลาหลายๆท่าน ซึ่งมีเทคนิคแนวทางแตกต่างกันออกไป ขอให้สนุกกับการเคาะการขุดหาปลาเก๋ากันนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอฝากร้านเหยื่อตกปลาบ้านๆของหนุ่มนักตกปลาที่เสียเหยื่อให้กับปลามามากมายจนคับแค้นใจ สั่งเหยื่อมาใช้แล้วก็ขายไปในตัวซะเลย เหยื่อดี เหยื่อเด็ด เหยื่อที่ท่านหมายตาแต่หาไม่ได้ ลองแวะเข้ามาดูที่ไทบ้านฟิชชิ่งทางเพจ Facebook Lazada Shopee จะส่งถึงหัวกระไดบ้าน เหยื่อมันหมานเช่น เหยื่อของนักตกปลาสายเคาะ หนอนยางจัดเต็ม เหยื่อตกปลาแอร์ไลน์ by เด็กตกปลา เหยื่อยางพริ้มแมลงก้นแซบ แซบคูณ2ปลายางบอยเทพ ไอ้จอร์ดหัวสายท้ายสะบัด เหยื่อยางฟ้าลั่น 2021 by พริม ซึ่งเป็นเหยื่อยางจากไทยสตรีทฟิชชิ่งเป็นเหยื่อที่ใช้ได้ทั้งผิวน้ำและใต้น้ำ เหมาะกับการตกปลาล่าเหยื่อ เช่น ปลาช่อน ปลาชะโด ปลากระพง ปลาเก๋า ปลาหมอทะเล และปลานักล่าอื่นๆ เหยื่อยางพริ้มใจร้าย เหยื่อยางสำหรับสัตว์ใหญ่ เหยื่อมีขนาด 5 นิ้ว หนัก 19 กรัม เหยื่อผิวน้ำต่างๆ เช่น กบยางทวิน แค่ตีแล้วกรอต้มน้ำรอได้เลย โดยนิกอามาโดจาก BPO เหมาะกับทุกสภาพการตกปลาในทุกหมาย งานปลาช่อนและปลาล่าเหยื่ออื่นๆ กบสายไม้บอยเทพ เหยื่อบอยเทพสแลดเบดเฟี้ยวฟ้าว เหยื่อกบยางเตะจิ๋ว เหยื่อ popper ลัวมาสเตอร์อาป๊อปเหยื่อดำน้ำ เช่น กระดี่เหล็กบอยเทพ เหยื่อ micro jig ลัวมาสเตอร์แซดไรเหยื่อปลักดำลึก ลัวมาสเตอร์รุ่น C320 เหยื่อปลักดำตื้น ลัวมาสเตอร์โก RK50 เหยื่อปลักงาน UL ลัวมาสเตอร์รุ่น TT Sinking Minnow และยังมีเหยื่อและอุปกรณ์อื่นๆ เช่น รอก spinning แอร์เกียร์เดมอนโปร รอกโลหะสุดแกร่งจาก BPO รอกหยดน้ำฟิตเทคคอปรา CB 100 by BPO กล่องใส่อุปกรณ์ตกปลา 3 ชั้นแบสโซน แขนแต่งรอกหยดน้ำอลูมิเนียม ใส่รอกไดว่าชิมาโน กระบอกปักคันเบ็ดยี่ห้อเน็กรุ่น BM-230 สาย PE ถัก 4 โคมิซูเปอร์เพลย์ตัวเบ็ดเหยื่อยาง VMC และอื่นๆอีกมากมาย ลองแวะเข้าไปดูกันได้เลยนะครับเผื่อเหยื่อมันหมานที่ท่านใฝ่ฝันหา รอท่านอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ สวัสดีครับ